สมรนะครับท่านวันอยู่บำรุงครับประธานจัดการแข่งขันนะครับและก็มีท่านสจน้องนะครับพงศักดิ์เติมสายทองวาคมครับอาจารย์ครับ
คู่นี้คู่พิเศษ จัดให้ชมเป็นพิเศษ ใส่เข้าไปใส่เข้าไปเพชรเอกซุปเปอร์บูม นี่ นี่ ดูเอาเชียร์เอาดูเอาเชียร์เอา นี่
นี่ต้องดูว่าเป็นตัวอย่างต้องดูว่าเป็นตัวอย่างครับคู่ต่อไปนี่มันต้องอย่างนี้ครับเห็นไหมครับ เอายังไงยังไงซุปเปอร์บูมซุปเปอร์บูมซุปเปอร์บูมเพชรเอกซุปเปอร์บูมเพชรเอกเอาซุปเปอร์บูมซุปเปอร์บูมเพชรเอกเอาใครดีใครอยู่ใครดีใครอยู่
ใส่เข้าไปใส่เข้าไปโอ้โห
เอา เอา โอ้ย ต่อยหมัดซุปเปอร์บูม ต่อยหมัดซุปเปอร์บูมต่อยหมัดอีกซุปเปอร์บูม
โดนมั่ง บูมก็โดนบูมก็โดนบูมก็โดน นี่บูมเอามั่ง
เอายกหมัดโอ้ อย่างนี้สจต้องชอบครับชอบแน่นอนครับ น้องแพ้น้องแพ้อย่างนี้ถูกใจโอ้โห สุดยอดสุดยอดเสียงปรบมือเสียงปรบมือพี่น้องเสียงปรบมือ น่ารัก
นะครับ กองเชียร์เยอะกองเชียร์เยอะ ซุปเปอร์บูมนะครับ ฝ่ายมุมแดงก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกัน ใส่ใส่ ใส่เข้าไปลูกใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเลย
โอ้โห สนุกจริงๆครับโอ้
เห็นแต่เจ้าเนื้ออย่าคิดว่า
โอ้ อย่างนี้
เอาเพชรเอก
มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้
ซุปเปอร์บูม
เพชรเอกซุปเปอร์บูมซุปเปอร์บูม ซุปเปอร์บูมเพชรเอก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 ต่อยซุปเปอร์บูมต่อย ไอ้ยาสจสจนั่งไม่ติดสจนั่งไม่ติดเอา ลุยกันไปซุปเปอร์บูม โอ้โห ไอ้ยากะ ไอ้ยา เอาอีกลูกเอาอีกเอาอีกเอาอีกเอาไป เอาลุยต่อลูกลุยต่อลุยต่อลุยต่อไปก็ไปเพชรเอกซุปเปอร์บูมซุปเปอร์บูม ซุปเปอร์บูมซุปเปอร์บูมซุปเปอร์บูม เอา ยังไม่เป็นไรเอาแยกก่อนแยกก่อนเอานับก่อนนับก่อนนับก่อน
โอ้โห
เอาโดนนับไม่เป็นไรโดนนับไม่เป็นไร
เป็นไง สู้ไหม
นับเพิ่มแบบนับเพิ่มแบบ เอาเพชรเอกยังไงเพชรเอก หมดยกหมดยกโอ้โห เสียงปรบมือถูกอย่างนี้ถูกใจอย่างนี้ถูกใจ อย่างนี้ถูกใจแน่นอนครับ คู่ต่อไปนะครับเตรียมตัวให้พร้อมด้วย
เลี้ยงลง
ยกสุดท้ายยกสุดท้ายลูก โอ้โห ดูซุปเปอร์บูม เพชรเอกก็สู้ทุกตามาสิมาสิเพชรเอกมาสิเอา
ซุปเปอร์บูมซุปเปอร์บูมเพชรเอกซุปเปอร์บูม ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปลูกใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่ใส่ใส่ ซุปเปอร์บูม โอ้โห แม่ เอา ละครั้งยังไม่หมดยกสู้ต่อไป สู้ ต่อเลย
เตะยอดหน้าเตะยอดหน้า ไม่โมโหโมโห ซุปเปอร์บูมโมโห เอาสิเอาสิเอาสิ เอาดิโอ้ย
เป็นไงเป็นไง
ดูครับ ดูหน้าตาของซุปเปอร์บูม ต่อยหมัดทำไมเอาหมดยกสุดท้ายครับโอ้โหพี่น้องครับพี่น้องต้องปรบมือดังๆครับอย่างนี้พี่น้องต้องปรบมือดังๆครับ
ปรบมือแล้ว
โอ้โหสุดยอดจริงๆครับ เดี๋ยวดู อาจารย์วิรัตสินทุชับครับรวบรวมไปคะแนนจากกรรมการด้านล่างทั้งสามท่านครับออกไปทางด้านมุมน้ำเงินนะครับได้นับนะครับ แล้วก็รางวัลพิเศษ